ปล่อยไปเลยจ้านี่
ចុះមក
นี่จ้ะนี่จอดเลย
នេះយើងចុះ
นี่จ้ะ
ចេញទៅកាយទៅដៅហងកាយទីបា
เออ ต้องถอยไกลๆก่อน ถอยไกลๆนิดนึง เราจะสาดน้ำใส่ เดี๋ยว
នេះទីជាង
จะเล่นก็เล่นเอาเล่นอย่าเล่นเต้าบัดนี้เต้ เอาเล่นตามธรรมชาติสั้น คิดแล้วต้องอยู่รัศมีไกลๆ
ទៅលីដែរ
เอาเล่นเต้าเอาเล่นเต้าเอาเต้นโจ ต้องอยู่ไกลๆนิดนึง เต็มจอแล้วล่ะ
เล่นน้ำ
ถอยก่อน อืมโดนเลนนิดนึง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่แวะมาเนาะครับสวัสดียามเย็นเนาะไปหาใบเตยมาอาบน้ำครับ แต่ใบเตยเล่นทรายเล่นตมอยู่เนาะ ให้เล่นไปผมก็ต้องถอยไกลๆๆนิดนึง อยู่ไกลไม่ได้รัศมี โดนแน่นอน เราไปจ่อเดาไปจ่อตัวก่อน เดาไปจ่อตัว ไปตะกอเด้อไปตะกอหลัง เน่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 ถอยก่อนผมถอยก่อน <laughs> ไอ้มีเครื่องเดียวด้วย เดี๋ยวมาชู่เลย เสียหายหมด เอารีบไปเลย สวัสดีนะครับสวัสดียามเย็นเลยเนาะพาใบเตยมาอาบน้ำเนี่ยเอารีไตรรีไตร บะจอเต้เอาบะจอเต้เอารีไตร เดี๋ยวผมถอยนิดนึงเนาะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันเนาะยังไงก็ คอมเมนต์พูดคุยมาก่อนเลยได้ครับคอมเมนต์มานะครับ อ่าใบเตยมานี่แหละ แต่ว่ารัศมีใบเตยเคลี้ยงไกลไกลมากอาจจะโดนโทรศัพท์เนาะผมต้องถอยมานิดนึง ใบเตยอึเลยครับ อึกลางน้ำเลย ฟิลเลยเนาะ อ่าไหนก็ทักมาแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่เนาะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยมาก่อนเลยครับ ฟิลเลยครับ <laughs> ไปรีไทยรีไทย ผมถ่ายตรงนี้เนาะ อ่า อืม อ่า อ่า เอาละเดี๋ยวคงตีลังกาละ อย่างนี้ยืนยืนใกล้ๆได้ครับอย่างนี้ หรือเปล่า เออจะอย่าสะเทือนบกสะเทือนน้ำแล้วแหละ ดับนาที ดับดับนาทีเอาเสร็จก็ โอ้ อยู่ช่วยใจกลาง อยู่ช่วยใจกลาง โอ้ย ถอยก่อนถอยก่อนครับ เดี๋ยวใบเตยจะเล่นแรงผมรู้ว่าใบเตยจะเคลี้ยงแรง เอาละ เลยสั้นอย่างเงี้ยสั้นอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะครับที่แวะมาเนาะ เตยก็เล่นแรงนิดนึงอาจจะยืนอยู่ใกล้ๆใบเตยไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยเนาะ เดี๋ยวกล้องจะเปียกไปด้วยเลยแหละ ถ้ายืนใกล้กันไป ลองยืนอ๋อรัศมีแรงเกินไป ใบเตยเพียง เคียงไกลครับเคียงไกล กล้องอ่ะสั่นๆเลยนะครับ สั่นๆนิดนึงนะ จับเลย เปลี่ยนดูแล้วล่ะ อย่างนี้อยู่ใกล้ได้ครับอย่างนี้ ทรงนี้อยู่ใกล้ได้ เออถอยก่อนถอยก่อน เอออะไรสั้นไป ปรุงมันเจ็ดนาที ไปลิงสั้นไปเต้นจ้อ ทำอะไร เงียบเนาะ <laughs> คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันก่อนเลย แต่ก็ อารมณ์จอย ไปไหนละ ไปจอดตึกกัน ลมเวียงลมเวียง เดี๋ยวไงเดี๋ยวไงไปลิงสั้นลิงสั้นไปเธอเด้อเวียนนิ้วมือใด
ฮะ รู้ไป รู้
ไป ดูอะไร <laughs> ขึ้นมาทำอะไรเนี่ย เนื้อตัวยังไม่สะอาดเลยขึ้นแล้วเลย โอ้ยเนาะ
ไป
ไปปะเออจอลิงตามธรรมชาติสั้น เอาคุยจอกรอยติดปีละที่
นี่
ใจสั้นถอยสั้น เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยก่อนถอยก่อน อ๋อ โอ้ย โอ้ย อยู่ใกล้ไม่ได้ครับถ่ายใกล้ไม่ได้ โอ้ยเนาะ ลำบากคนถ่าย อืม อืม โอ้ผมไปยืนไหนดีนะนี่ หาที่ยืนไม่ได้ครับ หาที่ยืนไม่ได้ รัศมี เรียกว่ารัศมี รัศมีตมไกลได้เกินทราย อ่าตรงนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณนะครับที่แวะมาดูกันเนาะขอบคุณจริงๆ ไปก็ทักทายมาได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเนาะ เดี๋ยวอาจจะ ถ่ายทอดสดสั้นๆเนี่ยครับไม่นานเท่าไหร่ อีกสัก นิดหน่อยเนาะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันเนาะ เดี๋ยวเล่นแรงนิดนึง อืม <laughs> เออ เออ ทำไปทั่วเลย ยืนไม่ได้ยืนใกล้ๆไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ายืนใกล้ๆนี่ก็ โดนเต็มๆเลยแหละครับนี่ อาจยืนไกลแล้วนะ <laughs> สิบเมตรพอ ประมาณแปดเมตรสิบเมตรพอละ แล้วก็เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันนะทักทายพูดคุยกันครับ ขอบคุณหลายๆท่านเนาะก็เวียนมาก็หลายท่านแหละ <laughs> แวะมาดูเฉยๆเนาะ คอมเมนต์ให้กำลังใจก็ได้นะครับกดไลค์กันด้วยนะครับ อะไร คือ ปลาป่ะ ฮะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวดิ ครับอาบน้ำไปแล้วครับสวัสดีคุณแม่ด้วยครับสวัสดียามเย็นครับ กีใบเตยเล่นแรงนิดนึงผมเข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ครับเพราะว่า รัศมีโคลนนิดนึง แต่ไปเกยกลิ้งไปหลายรอบแล้วล่ะ ขอบคุณนะครับที่แวะมาอยู่ด้วยกันครับขอบคุณเนาะ ไปยืนถ่ายตรงไหนตอนเดี๋ยวไม่สบายครับ ลมๆนิดนึงเนาะ วานต้องเล่นด้วยขอให้คุณตาไปเล่นนะครับผมอยู่บนบกนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวคุณตาไปลงเล่นให้เล่นให้เตยเล่นหนำใจก่อนนิดนึง ขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่แวะมาดูกันเนาะไงก็ทักทายคอมเมนต์พูดคุย ได้เลยนะทักทายเข้ามาเนาะ โอ้ย ผมไม่สามารถไปยืนใกล้ๆได้นะครับเพราะว่า <laughs> กล้องเลนเลนกล้องก็ไปหมดแล้วครับเต็มเลยเต็มไปด้วยทรายนะ แต่ถ้าไปเกยกลิ้งก็อาจจะเข้าไปใกล้ๆได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้กลิ้งเนาะ <laughs> ไป ไปอาบน้ำไป
มาแล้ว
ไปเธอได้มีมือมือเจ้าไหน ไปเธอครั้งได้ ไปลงไปข้างล่าง นี่เลยเลยเออเรียกคะแนนเอาเอานี่คะแนน เอาคะแนนสตูจี ไอ้ดอยแต่ตรองสตู
นอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้ว
บะเตะคลัง ไปแบมุคะแนน ไปแบมุคะแนนเอาโยแบมุเอาแต่แต่สกัดขมุเวียนะ อ่า <laughs>
นอนลง นี่ไปสักเลย
นี่เอามาดีคะแนนนี่ว่าแต่ตรอสตุจี แบตโนระมุอยู่นะ
โอ้ยเดี๋ยวลง เดี๋ยวลง
เดี๋ยวจะเอาคุณตาไปด้วย จับคุณตากดไปด้วย <laughs> อยากนอนหัว
นอนลง
เนี่ยไม่เนี่ยไม่คะแนนนี่นะ
โอ้โห
เยอะ
ได้เรา
อ่า
นอนลงนะ นอนลงนะ
ก็นอนระตุจี
นอนลง
เปียกหลังเด้อเมียนนี่มือ ออกมานะครับใบเตยอ้วน สวยเนาะ หนาด้วย หัวเชิดเชิดดงดงครับครับ
เดี๋ยวลงนอนลงนอนลง โอ้โหเลยเหรอ นอนลงนอนลง
<laughs>
นอนลง นอนลงนอนลง นอน
อย่าหมดแล้วนะ
ลง
ไอ้นอนแช่น้ำตรงนั้นแหละ แช่น้ำสบายใจ หลังจากกลิ้งมานานอยู่เหมือนกัน กลิ้งแล้วก็เล่นโคลนเนาะ สบายใจครับสบายใจเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมอยู่กลางแดดไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวตอนเย็นจะไลฟ์ไม่ได้เนาะ อ้าว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว หาแต่เรื่องเนี่ยนะ <laughs> จ้องผมอยู่นี่จะบั่นไส้อะเดี๋ยวมันจะไม่มีกล้องถ่ายครับเดี๋ยวจะไม่มีกล้องถ่าย
โอ้ยเลิก มีจะมีที่ไหน
ไอ้ดีจอยดีจอยสันมีมันดีจอยไอ้ดีจอยสัน
ฮะฮะฮะ
ไอ้ลีไรแชร์ติไร อ่า ไอ้นอนนอนแช่น้ำนั่นแหละสบายใจ ใบเตยสบายใจผมก็สบายใจนะ แต่ถ้าใบเตยไม่สบายใจนี่ผมก็จะได้ออกไปไกลๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละเอาละ ถอยก่อนถอยก่อน รัศมีไม่ดี ยังมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไลฟ์ยังลำบากอยู่
นอนลง แจ้งหัวแจ้งหัวแจ้งหัว นอน
ผมถ่ายทางนู้นดีกว่าเนาะเพราะว่าแดดจะวิ่งแล้วเงาเนาะ เงาไม่สวยเท่าไหร่ อ่าทางนี้อาจจะช่วยได้ เออทางนี้ก็ใช้ได้นิดนึง เออทางนี้ล่มนะ <laughs> ยืนโง่อยู่ตั้งนานเนาะ <laughs> ยืนอยู่กลางแดดตั้งนานทางนี้ร่มนะ แช่น้ำตรงนั้นแหละ ไปแช่ซะเฮ้ย โอ้ เออ สบายใจแล้วล่ะ อ่าขึ้นกลับบ้านไป กลับบ้านไปกลับบ้านไป เอาไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าแต่ยังมันเธอขมัดเอาไอ้เต้าเลิกสมุนเลย อ่าไปขึ้นไป เดี๋ยวผมจะยืนถ่ายตรงนี้แล้วก็ใบเตยขึ้นฝั่งแล้วผมก็จะปิด ไลฟ์สดนะครับ ต้องขอไปเนาะ ยืนอยู่นานๆ <laughs> นานเหมือนกันนะ เดี๋ยวตาใส่เสื้อผ้าก่อน เดินไปทั่วครับเดินไปทั่วเตย น้ำน้ำขึ้นขึ้นลงลงนะน้ำ ไปปะ โอ้ยเนาะ เอาเอาไปเต้า <laughs> อ่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว อันนี้เนาะ อ่า ไปขึ้นไป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม การไลฟ์สดในครั้งนี้เนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิป แล้วก็การไลฟ์สดด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปก่อน โอเค จึ๊บ